สวัสดีครับผมอายุธคาครับผมอยู่ในช่วงรถบ้านฝากขายนะครับคันนี้เป็นรถของรุ่นพี่ผมเองนะครับพอดีมานั่งดื่มที่บ้านแล้วแกมีโปรเจกต์อยากจะขายรถนะครับผมคันนี้นะครับกับ รถ กระบะสี่ประตูนะครับผมรถครอบครัวอเนกประสงค์นะครับผมสามารถขนของได้นั่งกันได้ สี่ถึงห้า คนนะครับกับ Isuzu ปี สองพันสิบ นะครับตัว Highlander นะครับผมไมล์วิ่งมาแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับรถเอาไปพร้อมใช้งานกันได้เลยนะครับอันนี้รถยังไม่ล้างนะครับผม ตกแต่งมาด้วยกับล้อแม็ก ที อี สามสิบเจ็ด นะครับพร้อมยาง แนวแบบออฟโรดนะครับผมใช้งานกันได้อีกยาวเลยนะครับผมนี่นะฮะสวยๆงามๆเลยนะครับผม แกอยากขายนะครับอยากเปลี่ยนรถใหม่คันนี้เป็นเครื่อง สองพันห้า นะครับดีเซลเทอร์โบนะครับผมสีสันโดยรวมยังสวยงามนะครับอาจจะมีริ้วรอยบ้าง เล็กน้อยนะครับก่อนขายเดี๋ยวเขาจัดการขัดเคลือบสีให้อีกรอบหนึ่งนะครับสปาภายในสปาห้องเครื่องให้ครับผม นี่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนภายในนะครับ ภายในนะครับนั่งได้สี่ประตูนะครับเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันขึ้นลงได้ครบนะครับเบาะหุ้มหนังมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะฮะพร้อมติดจอมาให้ด้วยนะครับผมจอแบบสองดินนะฮะ นี่นะฮะเป็นเกียร์ธรรมดาเดิมจากโรงงานนะครับ สวยสวยสวยงามนะครับจอเป็นจอ Android ด้วยนะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวผมไปเปิดเลขไมล์ให้ดูนะครับ นี่นะฮะ รถสวยๆงามๆเลยนะครับ รีวิวให้ดูกันสดๆเลยนะครับผมเจ้าของนั่งดื่มอยู่นะฮะ นี่นะฮะไมล์วิ่งมา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เจ็ดพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องแล้วฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ นี่นะครับ สตาร์ทที่เดียวติดนะครับ ด้านท้ายมีผ้าใบนะครับมีผ้าใบใส่ของนะครับกันกันฝนได้นะครับผมนี่นะฮะสำหรับใครที่แบบ อยากได้รถครอบครัวแบบกระบะนะครับคันนี้จัดมาให้แล้วนะครับ D-Max สองจุดห้า Turbo ปี สองพันสิบ Highlander นะครับผมนี่นะฮะราคาเปิดให้เบาๆเลยนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสน สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทขอโทษครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเดี๋ยวไปดูในส่วนห้องเครื่องกันนะครับ นี่นะครับห้องเครื่องก็เดิมๆนะครับคานหน้าตาทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับเครื่องสะอาดสะอ้านแห้งๆดีนะครับมีแค่คราบเศษดินเศษฝุ่นเศษไคลเท่านั้นนะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวเราไป ทดลองขับกันในหมู่บ้านดูสักรอบนะครับผม ตากล้องขึ้นด้านหลังเลยครับ นี่นะครับเข้าไปอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับภายในก็กว้างขวางนั่งสบายดีแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับมีจอมาให้นะครับผมมีเครื่องเสียงมาชุดหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวลองวนในหมู่บ้านดูนะครับผม พอดีแกอยากขายนะครับ มีโปรเจกต์ใหม่นะครับผมจะไปใช้รถเก๋งนะครับรถไม่ค่อยได้ใช้นะครับผม นี่นะฮะเอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับผม ขับดีเลยนะครับผมสำหรับรถกระบะนะครับ สี่ประตูนะครับผม นี่นะฮะ กระบะสี่ประตูก็เป็นรถอเนกประสงค์อีกชนิดหนึ่งนะครับพ่อค้าแม่ขายนะครับ มีลูกเด็กเล็กแดงนะครับ ลูกก็สามารถนั่งหลังได้ กระบะท้ายก็สามารถขนของค้าขายได้นะฮะ นี่นะฮะใครอยากได้จัดไปนะครับคันนี้อยู่ที่พุทธมณฑลสายห้านะครับแถวบ้านผม หรือจะไปดูที่ร้านผมก็ได้นะครับ พุทธมณฑลสายสองนะครับผมรีบจับรีบจองนะครับคันนี้รีวิวให้ดูกันสดๆเลยนะครับผม นี่นะฮะ พอดีแกอยากขายรถนะครับผม สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับสามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท ราคาต่อรองได้นิดหน่อยนะครับผมขายเป็นเงินสดอย่างเดียวนะครับ เราไม่มีไฟแนนซ์รับรองนะครับผมนี่นะฮะ หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน กรุงเทพปริมณฑลส่งได้นะครับ ต่างจังหวัดมีบริการ ส่งเหมือนกันนะครับผมส่งเป็นสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์เหมือนเคยนะครับผม อยากได้รีบจับรีบจองนะครับ ใครที่ถามหากระบะ ผมจัดมาให้แล้วนะครับผมนี่นะฮะขับขี่นิ่มเงียบเลยนะครับผมช่วงล่างเครื่องเกียร์ดีนะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับผมนี่นะฮะ หาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท คุณได้รถ กระบะ Isuzu สี่ประตูนะครับผมปี สองพันสิบ นะครับ Highlander เครื่อง สองจุดห้า เทอร์โบนะครับผมนี่นะฮะ สภาพดีๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับบอดี้สวยแน่นอนนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผมนี่นะฮะหาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ